ป้อนรอนานเลย
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้คุยกับพี่เดี๋ยวแกทักมา
ครับขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณครับ ก็ตอนแรกมิวตั้งเป้าไว้แค่2เหรียญทอง ก็ได้3เหรียญทองก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับในรายการซีเกมครั้งนี้ ก็เหรียญที่ดีใจที่สุดก็น่าจะเป็น4คูณ100เพราะ4คูณ100ทีมชายแพ้อินโดนีเซียและสิงคโปร์ที่อินโดเป็นเจ้าภาพ ก็ผมก็เสียใจมากครับ เสียใจมา2ปีเลย ก็ผมก็มามุ่งมั่นตั้งใจซ้อม เพื่อจะไปเอาเหรียญนี้กลับมา แล้วเราก็ทวงกลับมาได้ ผมก็ถือว่า ทีมเราประสบความสำเร็จครับ เป้าหมายต่อไปก็คือกีฬาเอเชียนเกมครับปีหน้าที่อินชอนที่ประเทศเกาหลี ก็ผมจะ เอาเหรียญเดี่ยว100 เมตรมาฝากคนไทยได้ครับ แล้วก็ทีมวิ่งผลัดกับผมด้วย